ค่ะ ไปต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวดีสำหรับทางเลือกของเกษตรกรไทยกันบ้างนะคะสำหรับสถานการณ์ในขณะนี้นะคะ
ครับ
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสค่ะ ได้ออกมาตรการนะคะ ช่วยเหลือลูกค้าเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ ความไม่สงบชายแดนไทยกัมพูชานะคะ
อืม
ซึ่งส่งผลต่อการดำรงชีวิตอาชีพและก็ความปลอดภัยนะคะสำหรับในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ศรีสะเกษสุรินทร์อุบลราชธานีตราดและสระแก้วค่ะ
โดยกรณีลูกหนี้เสียชีวิตหรือเป็นบุคคลสาบสูญนะฮะ
ค่ะ
หากเป็นเงินกู้ที่ใช้บุคคลค้ำประกัน ธกสยกหนี้ทั้งจำนวนทุกสัญญานะครับ
ค่ะ
ส่วนกรณีถ้ามีหลักประกันจำนองจะยกดอกเบี้ยปรับและดอกเบี้ยค้างรับทั้งหมดนะครับและหากใช้หลักประกันร่วมกันก็จะยกหนี้ตามสัดส่วนของหลักประกันนะครับ
ค่ะซึ่งขณะเดียวกันนะคะหากคู่สมรสหรือว่าบุตรตามกฎหมายของลูกหนี้ค่ะเสียชีวิตหรือเป็นบุคคลสาบสูญค่ะธกสยกดอกเบี้ยปรับทั้งหมดนะคะและลดดอกเบี้ยค้างรับร้อยละห้าสิบพร้อมขยายระยะเวลาชำระหนี้ออกไปอีกหนึ่งปีค่ะและนอกจากนี้นะคะธกสยังจัดวงเงินรวม สองหมื่น ล้านบาทเพื่อเสริมสภาพคล่องและฟื้นฟูอาชีพผ่านสินเชื่อฉุกเฉินรายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนแรกค่ะและสินเชื่อฟื้นฟูคุณภาพชีวิตนะคะวงเงินไม่เกิน ห้าแสน บาทเพื่อช่วยให้เกษตรกรสามารถผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้อย่างมั่นคงค่ะ
ธกสขอแสดงความห่วงใยต่อประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบนี้ คนข้างหลังไม่ต้องกังวล ธกสอยู่เคียงข้างและพร้อมก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธกสทุกสาขาทั่วประเทศหรือ call center ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า ห้า ห้า
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ครับ